ท่าทีต่อการรับโทษนี่แหละที่มันจะพิสูจน์ความชอบธรรมเพราะมนุษย์ทุกคนบนโลกนี้เป็นคนที่ต้องรับโทษรับพระอาชญาทั้งหมด และนี่แหละจะวัดว่าใครจะรอดไม่รอดคือคุณมีท่าทียังไงต่อการรับโทษ นะ เวลาคุณต้องรับโทษนี่คุณมีท่าทียังไง คุณยำเกรงพระเจ้าหรือเปล่าหรือคุณไม่ยำเกรง นะครับนี่แหละจะวัดว่าคุณรอดไม่รอดไม่ใช่ว่าคุณเชื่อพระเยซูหรือไม่เชื่อพระเยซูอันนั้นเลือะเทอะเทอะ ไอ้คนชั่วที่มันถูกจับได้แล้วมันยังกล้าชูคอต่อรองพูดนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับ ไอ้นี่ชั่วอย่างไม่มีวันที่จะรอด ชั่วและตกนรกด้วยรับโทษและตกนรกด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเวลาพี่น้องถูกแจ้งโทษเวลาพี่น้องมีโทษมีอะไรก็ตามนะครับ ก้มหน้ารับผิดซะยอมจำนนซะ อย่าทำตัวกล้าหาญชาญชัยชูคอไปต่อรองกับผู้พิพากษา นะครับไอ้ทางโลกเราไม่คุยกันนี่เรากำลังคุยในฝ่ายวิญญาณคุณอย่าเป็นคนอย่างนั้น นะครับ เพราะว่าการที่คุณกล้าชูคอขึ้นแล้วไปต่อรองเนี่ยหมายความว่าจริงๆคุณไม่ได้สำนึกผิดอะไรเลย คุณแค่จำนนต่อหลักฐานแล้วคุณก็ยังไม่ยอมหยุดนะคุณยังจะหาทางรอดอีก นะยังพยายามจะเอาโทษนี้ออกไปจากตัวคุณพยายามดิ้นตลอดเวลา คุณพยายามดิ้นที่ไม่รับผิด เพราะฉะนั้นไอ้คนที่มาเชื่อพระเยซูคริสต์เพื่อจะได้รับอภัยโทษในแง่มุมที่ว่าเออกูจะต้องไม่ต้องรับผิดชอบ กูจะได้พ้นผิดกูจะได้สบาย ตกนรกนะครับ เสียใจด้วย นะ แล้วถ้าคุณเชื่ออาจารย์ที่สอนอย่างนี้คุณก็โดนเขาหลอกอะแค่นั้นแหละ นะแล้วคุณกับอาจารย์คุณก็ตกนรกกันทั้งคู่อะ